สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel อิงกับนิ้งนะคะอ่าซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะ มันอยู่ที่หน้าจอแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องนี้ก็คือเรื่อง inversion นั่นเองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเรื่อง inversion structure of if clauses นะคะ ก็คือเป็น inversion ของ if clause นั่นเองนะคะ inversion เนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างประโยคคำถามเนี่ยก็คือ inversion นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึง inversion อื่นๆ แต่เราจะพูดถึงการเอ่อ inversion ใน if clause นั่นเองนะคะ inversion เนี่ยนะคะ เอกลักษณ์ของมันเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเอา helping verb นะคะขึ้นก่อน subject นั่นเอง แล้วก็ค่อยเป็น verb นะคะ มันหลักๆส่วนใหญ่นะคะ ตีซะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะอืม helping verb เนี่ยจะขึ้นก่อนเลยนะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ในการละ if นะคะ การละ if ก็จะมี สาม ประเภทเนาะ เพราะว่า if clause ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย ใน inversion หลักๆ แล้วที่เราควรรู้ก็จะมี สาม type นะคะ เรามาเริ่มดูกันที่ type แรกกันเลยนะคะ เขาก็จะอยู่ในรูปของ if ตามด้วย subject แล้วก็ verb หนึ่ง ใช่ไหม เป็น present ใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันจะเป็น present simple ใช่ไหม และเวลาเราต้องการที่จะ inversion เขาเนี่ยนะคะ ต้องการทำให้เขาอยู่ในรูปของ helping verb แล้วตามด้วย subject แล้วก็ verb เนี่ย จะต้องทำโดยการใช้ should นะคะ should มานำหน้า และก็ตามด้วย subject นะคะ ตัวเดิมเลย และก็ตามด้วย verb infinitive นะคะ เป็น verb ที่ไม่ผันแล้วอ่าถ้ายังสงสัยนะคะว่ามันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ลองมาดูตัวอย่างประโยคกัน If you have any questions, my personal assistant will help you. ถ้าคุณมีคำถามผู้ช่วยส่วนตัวของฉันจะช่วยคุณเอง อันนี้เนี่ยเขาก็อยู่ในรูป subject ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น verb หนึ่ง เป็น present simple นะคะ และด้านหลังก็อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งนะคะ เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็น inversion ของ type หนึ่ง อันนี้เนี่ย ก็เอา should มาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วย subject แล้วก็เป็น verb infinitive ได้เลยนะคะ have เนี่ยมันก็เป็น verb infinitive อยู่แล้วเนาะ มันก็เลยเป็น have เหมือนเดิมนะคะ แบบที่สองนะคะ เราก็จะแตกแขนงออกมาเป็นสองแบบย่อยๆนะคะ แบบแรกเนี่ย ถ้าเป็น if subject were แล้วก็ complement เนี่ย เขาก็จะเอา were มานำข้างหน้า แล้วก็ subject แล้วก็ complement เนาะ complement เนี่ยนะคะ มันคือส่วนเติมเต็มเนาะในภาษาไทยอ่ะ คือส่วนเติมเต็ม ซึ่งในที่นี้นะคะ มันจะเป็นส่วนเติมเต็มของประธานเนี่ยแหละนะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า if I were your friend I would tell him the truth นะคะ ถ้าฉันเป็นเพื่อนคุณนะ ฉันจะบอกความจริงกับเขานะคะ ซึ่งอันนี้เนาะก็เป็น subject และนี่ก็เป็น were นะคะ และนี่ก็คือเป็น complement นั่นเองเนาะ complement ก็คือส่วนเติมเต็ม และในที่นี้ก็เป็นส่วนเติมเต็มประธาน ก็คือฉันน่ะคือเพื่อนของคุณนะ ถ้าฉันเป็นเพื่อนของคุณอย่างนี้ เวลากลับนะคะ เราก็เอา were ขึ้นก่อนเนาะ แล้วก็ subject นะคะ แล้วก็ตามด้วย complement ได้เลยนะคะ แล้วด้านหลังก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ส่วนถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็น if แล้วก็ subject แล้วก็ verb สอง ใช่ไหม เป็น past form เราก็จะนำ were มาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม และก็ตามด้วย subject และจะต้องมี to infinitive ด้วยนะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ย if I ran this errand for you I would expect you to compensate me well. ถ้าเกิดฉันทำธุระให้คุณ ฉันคาดหวังให้คุณชดเชยให้ฉันอย่างงามนะ If I ran นะ ก็เป็น verb สอง ใช่ไหม เวลาเปลี่ยนก็เป็น were I แล้วก็เป็น to infinitive เนาะ เป็น to verb infinitive แบบนี้เลยนะคะ จะต้องมี to infinitive ด้วย ถ้าเกิดใน if clause ใช้เป็น verb ช่องสองอื่นๆที่ไม่ใช่ were เนาะ ซึ่งเราจะสงสัยไหมว่าทำไมเขาใช้ were ไม่ใช้ was นะคะ เพราะว่าในการที่เราจะสมมุตินะคะนะคะ ในการสมมุติเนี่ย เราจะใช้ were กับทุก subject เลย เราจะนิยมใช้ were กับทุกประธานเลย ไม่ว่าจะเป็นประธานเอกพจน์ หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ เราก็จะใช้ were นะคะในการสมมุติ ใน type ถัดมานะคะ if clause นะคะ ก็จะเป็น if ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วย had และ verb ช่องสามเนาะ verb ช่องสามก็มีอีกชื่อนึงว่า past participle นั่นเอง และก็เราจะแปลงเขาด้วยการนำ had นะคะ มาไว้ข้างหน้า และก็ตามด้วย subject แล้วก็ verb ช่องสามนั่นเอง อย่างเช่น if the team had worked together they would have won the game. ถ้าเกิดทีมเนี่ยทำงานร่วมกัน พวกเขาก็คงจะชนะ เกมนี้ไปแล้วนะคะ เป็นการสมมุติเนาะ เราก็จะนำ had ไว้ข้างหน้าและตามด้วย subject และก็ตามด้วย verb ช่อง สาม นะคะ แบบนี้เลย เราลองมาดูกันดีกว่านะคะ เป็น review exercise สั้นๆนะคะ เขาบอกว่า read the sentences and rewrite them in a form of inversion นะคะ ก็คือให้อ่านประโยคเนาะ อ่านประโยคและก็เขียนประโยคนั้นเนี่ยใหม่ในรูปแบบของ inversion นั่นเอง อ่า เรามาดูกันดีกว่านะคะ ข้อแรก If the earth had the moon, they there would be tides นะคะ ถ้าเกิดโลกนี้นะคะ มีพระจันทร์ ก็จะมีกระแสน้ำนะคะ อันนี้นะคะเป็น verb อะไรคะ นี่เป็น subject ใช่ไหม และเป็น verb ช่องสองนะคะ อ่า ข้างหลังก็เป็น would be แปลว่าอันเนี้ยมันเป็นประเภทที่ ประเภทที่สองใช่ไหม ประเภทที่สองคือ ถ้าเกิดใน if clause เขาไม่ใช่ were เนาะ เราก็จะต้องใช้ to infinitive ใช่ไหม โดยการนำ were ขึ้นมาก่อนนะคะ were the earth และก็เป็นอะไร เป็น to infinitive ใช่ไหม were the earth to have the moon นะคะ อย่างนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น were นะคะ แล้วก็ the earth ก็เป็น subject นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็น to verb infinitive เลย ก็จะเหมือนกับด้านบนเลยนะ เนี่ยนะคะ ก็คือเป็น were นะคะ แล้วก็ to infinitive ได้เลย ดังนั้นด้านหลังนะคะ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลย there would be tides นะคะ เขียนแบบเดิมได้เลยนะคะ เปลี่ยนแค่ตรง if clause เนาะ ตัว main clause ไม่ต้องเปลี่ยน ต่อมานะคะ If you require any information, please feel free to contact me นะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการข้อมูลนะคะ ได้โปรดติดต่อฉันนะคะ ได้เลยเนาะ อันนี้เป็น type type อะไรคะ เนี่ยเป็น subject และก็ verb หนึ่ง ดังนั้นมันเป็น type หนึ่งนะคะ เป็น type แรกเนาะ ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยนะคะ เปลี่ยนโดยการอะไร should นะคะ should you require any information, please feel free to contact me อันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็น type หนึ่งที่ใช้ will เนาะ แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยน if clause ให้เป็น should ได้เหมือนใน type หนึ่งที่เราโชว์ Example ไปด้านบนเลยเนาะ อ่า ต่อมานะคะ เราลองมาดูประโยคที่เขาเอา if clause ไว้ด้านหลังดีกว่าเนาะ ตัว if เนี่ยเป็นเป็น clause หลังละ อีก clause หนึ่งก็เป็น clause ด้านหน้าเนาะ I own you if I borrow your money ก็คือฉันจะติดหนี้คุณถ้าฉันยืมเงินของคุณเนาะ อันนี้เป็น type ไหนเอ่ย ก็เป็น type ศูนย์เนาะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้แบบ type หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือ I own you should อ่า should I borrow your money นะคะนี่แบบนี้ก็ได้เลยเนาะ ต่อมานะคะ If he had been very thirsty, he would have drunk a lot of water อ่าอันนี้เป็นอะไรคะ subject แล้วก็เป็นนะ had verb สามนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็น type สามของแท้แน่นอนเลยเนาะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการเอาอะไรคะ had ใช่ไหมขึ้นก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วย subject นะคะ แล้วก็เป็น verb สามก็คือ be นั่นเอง Had he been very thirsty, he would have drunk อ่า อย่างเงี้ยก็ได้เลยเนาะ อ่า ต่อมานะคะ ข้อห้าเปเป็นอะไร It would be very easy to paint pictures if you knew how to do it. อ่า มันจะง่ายมากเลยในการระบายสีภาพถ้าคุณรู้วิธีการ If you knew how to do it อันนี้เป็น subject และก็ตามด้วย verb สอง ดังนั้นอันนี้เป็น type ที่ สอง อย่างจริงแท้แน่นอนนะคะ เราก็ข้างหน้าเราก็เหมือนเดิมเลยเนาะ It would be นะคะ would verb infinitive เนาะ very easy นะคะ to paint pictures อ่า อันนี้เราจะเปลี่ยนยังไงดี เปลี่ยนยังไงดี were ใช่ไหมต้องใช้ were you แล้วก็ to infinitive เนาะก็ต้องเป็น to know were you to know how to do it อย่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า ก็สำหรับเรื่อง inversion ของ if clause ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะ inversion ไปทำไมให้เราต้องเรียนยากใช่ไหม ก็มันจะได้มีวิธีการเขียนประโยคแบบใหม่ที่มันไม่จำเจเนาะ แล้วเราก็จะดู advance ขึ้นเวลาเรานำไปใช้เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องจริงจังมาก เราก็ใช้ if clause ปกติไปเถอะเนาะ เราจะใช้ inversion ทำไมให้งงเนาะใช่ไหม <laughs> แต่ว่าก็เป็นความรู้เพิ่มเติมที่ดีนะคะ
Woo!